เข้าไปค่ะพอชาชนะค่ะวันนี้มันละเกมสกุลามิเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำตัดผมแน่ไปเริ่มกันเลยอันนี้คือ ผมทรงใหม่ของเราก็ยาวอยู่นะไปตัดกันเลย อย่างแรกเราให้ เจอแบบผู้หญิงคนนี้ เฮ้ยไม่เดินดีกว่าวิ่งไป แต่ใส่ชุดนักเรียนไง เลิกเรียนแล้วเห็นไหม ไม่กลับมากันหมดเลย เรียนอยู่โน่น เขายังกลับมาอยู่นี่ และกลับบ้าน เช็ดบลอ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  ไม่ใช่ตำรวจ นี่ไงถึงนัดตะพลแล้ว ถึงนัดตะพลแล้วทุกคน แต่ คนแต่ เราตัดผมเสร็จแต่เราไปกินข้าวนะทุกคน ใช้เงินไม่พอตอนนี้เลย แบบเอวรอ คนคะจับผมให้ดีๆนะแค่เห็นได้สมบูรณ์สมบูรณ์นี้ไม่ดีเลยค่ะ โง่ได้เลยจ้าทรงผมนี้ไม่จ้าอีกทรงผมนึงค่ะ ตุ้มบุ้มหนึ่งบุ้มบุ้มบุ้ม บุ้ม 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 บุ้มบุ้มบุ้ม บุ้มบุ้ม นี่สมุนอันนั้นน่ะ ทรงผมแนวลิ้นเลยเหรอจ๊ะ ใช่อ่ะพี่หนูหาไม่เจอเลย พี่ก็หาไม่เจอจ้าจะเอาแบบทรงไหน แบบทรงเดิมก็ได้ ทรงนี้ไม่จ้า เอาทรงนั้นแหละ ไม่ต้องมาถามอีกเลยนะว่าทรงไหน นี่ค่ะ อุ้ยทรงผมไม่สวยเลยอ่ะ พี่เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ มันก็สวยแล้วนี่นะ แล้วมาหนาอะไรเอ๊ะ เอา แวะกินข้าวก่อนเลย แต่ไม่แวะกินข้าวนะคนนะเราต้องใช้ปีด อย่าผิวขาวจัง อย่าผิวสว่างมากเลยอะ สว่างเท่าตัวตัวเองนะ ดี ไฟไม่หาอะไรเนี่ยป้า ป้า เป็นทั้งตัวเลยอ่ะทุกคนมันเป็นทั้งตัวเลยอ่ะ ดูเป็นทั้งตัวเลยอ่ะ ทั้งตัวแล้วก็ไปเรียนไม่ได้แน่ เราต้องไปกินข้าวก่อนนะทุกคนดูรถด้วย โอเครถไม่มี อ้าวร้านยังไม่เปิดเห็นไหม เข้าไปก็ไม่ได้ แต่ทำไมยังมีคนทางนี้อยู่ เทส ฉันไม่รู้นะ มันยังไม่ได้ไปโรงเรียนนี่เลยใส่ชุดโรงเรียนมาเนี่ย เฮ้ยครูจะด่าไหมอะให้นอนนี้ แต่ว่าร้านจะไม่เปิดก่อนใช่ไหม เฮ้ยมาแค่4 โมงเอง4 โมงเองเหรอทุกคนตอนนั้นน่ะ เฮ้ยเพื่อนมาเอง4 โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลามืดแล้วนะทุกคน ไปโรงเรียนไม่ได้ ชุดโปย ถ้าชุดอะไรที่ทำไม่ได้อ่ะชุดจะโปยมาเลยอ่ะ ทุกคนวันนี้เราไปโรงเรียนไม่ได้แล้ว สีเราขาวเกิน ไปไหม เอ๊ะกูแสงกันจ้าใส่ผิว เล็บผิวก็จะช่ำชื้นหายอ่ะ วันนี้ไปเช็ดดูมัน <laughs> ไม่เคยทำเช็ดเลย วันนี้เราไม่ได้ทำเช็ดนะ เรา ทำตัดผมนะทุกคนเราไม่ได้ทำเช็ด อุ้ยผิวไม่ขาวเลยอะผิวมือไม่ขาว ผิวไม่ขาวแต่ก็ต้องขาวที่สุด นี่ชุดขาวเป๊ะเลย ไปกันเลยเอ้า มือขาว ขี้เกียจเปลี่ยนสีมากเลยอ่ะ มือก็ขาวแล้ว เอ้าปิดร้านเลยเราต้องไปทำร้านอื่นเข้าใจปะ วันนี้มันทำงานสายแล้วว่าคนแต่ก็จ้า โอ้ยทำไม อ้าวสวัสดีเพื่อน โอ้ยทำไมผิวเธอขาวจังนะไปทำอะไรมา ฉันทากันแดดมาผิวเลยขาว ดูสิ ผิวไม่เห็นขาวเลยอะค่ะ จะทาเหมือนฉันไหมล่ะเธอ มาฉันเลยทำให้ผิวขาวทุกคนเลย โอ้เพื่อนจริงเหรอจริงสิ ใครจะไม่จริง นี่เธอนี่แบบ เนี่ยผิวขาวจั๊ว เฮ้ยผิวขาวจั๊วเหมือนกันไหนอะเห็นไหมเห็นไหมผิวขาว ไม่นะเพื่อนกลับเป็นเหมือนเดิม แม่ขายแล้ว แม่ผิวขาวมากเลยอ่ะ คือแบบอยากผิวขาวเจอมันเลยอ่ะ ถ้าเราไปร้านนั้นเขาก็จะเปิดร้านไง ให้เขาเปิดร้าน เฮ้ ทำไมปิดล่ะฮะ ปิดร้านก่อนนะครับจะไม่ถึงเวลาเปิด10 โมงครับ โอ้โหเปิด10 โมงก็จริงแต่ขอทากันแดดอยู่ดีกว่าแดดจ้ามากโอ้ย ร้อนกันแล้วค่ะ ทากันแดดก็ไม่ฟิลหรอก ว่า ตุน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  ทากันแดดก่อนไป น่าฉับมาให้ โถย ถ้าผิวขาวแล้ว ถ้าผิวขาวแล้ว ถ้าไม่อยากผิวขาวฉันก็เหมือนกัน ทำยังไงก็ไม่ถูกอ่ะ เฮ้ยมีแต่คนผิวขาวอันนั้นแน่ สู้สู้ปากกยีจะก็ได้แบบโย สู้สู้ซีเนปิกยีปากขยอ เขาสะหน้าจูมเบกกระจานี่เลยแน่ เขารู้ซาหนูแน่นะหนูไม่ได้นะ เขามาซาตุ้มกระจากระจาจาจา ฉันผิวขาวคนเดียวละ บ้านเป็นมงคลแบบ ขอโทษนะทุกคนที่ สู้ยังไงก็ไม่ได้หรอก เฮ้ยสู้ยังไงก็ไม่ได้ นี่ ได้ไปจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะ ลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai ch นะคะสวัสดีก่อนบ๊ายบายนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอซ่าไม่ไป